ข้อสิบสองนะคะ ถ้า x สอดคล้องกับสมการสองยกกำลังสิบหกยกกำลัง x เท่ากับสิบหกยกกำลังสองยกกำลัง x แล้ว ยี่สิบเจ็ดยกกำลัง x มีค่าเท่าใดกอไก่หนึ่งขอไข่สามคอควายเก้างองูยี่สิบเจ็ด จากข้อนี้จะเห็นว่ามีเรื่องของ เอ่อเลขยกกำลังเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็มีสมการนะคะมีเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสมการเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสมการเลขยกกำลัง นะคะ ซึ่ง ในที่นี้เนี่ย เราจะต้องทราบหลักของเรื่องสมการเลขยกกำลังก่อนนะคะหลักคร่าวๆของการทำสมการเลขยกกำลังพื้นฐานเนี่ยก็คือจะควรจะทำฐานให้เท่ากัน ทำฐานให้เหมือนกันทั้งสองข้างของสมการนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็น a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง n แบบนี้นะคะเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า m เนี่ยจะเท่ากับ n นะคะจากหลัก ที่ใช้ฐานเหมือนกันก็คือ a เนี่ย นะคะก็จะได้เป็น m เท่ากับ n แบบนี้ แล้วก็ หลักอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้เป็นสมการเลขยกกำลังดังนั้นสิ่งที่ควรทราบเนี่ยก็ควรจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของหลักของสมบัติเลขยกกำลังด้วยนะคะในการทำสมบัติเลขยกกำลัง a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n อันนี้เนี่ยจะได้เท่ากับ a ยกกำลัง mn นะคะเอาวงเล็บออกได้แต่ถ้าเกิดเป็น a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้า a b ยกกำลัง m แบบนี้ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m b ยกกำลัง m นะคะแล้ว อีกอันหนึ่งที่สำคัญเป็น a ยกกำลังลบ b จะเท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง b นะคะ แล้วถ้าเป็นการหารนะคะถ้าเป็น a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง m เนี่ยก็จะสามารถเท่ากับ a ยกกำลัง m ส่วน b ยกกำลัง m ได้นะคะแล้วถ้าเกิดเป็น a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n เนี่ยก็จะสามารถเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้นะคะ ถ้าฐานเหมือนกัน ฐานเป็น a เหมือนกัน แล้วก็ยกกำลัง m กับยกกำลัง n แล้วเอามาหารกัน สามารถเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้นะคะ อันนี้เป็นสมบัติของเลขยกกำลังคร่าวๆนะคะ เผื่อจะต้องใช้ในเรื่องของการแก้สมการเลขยกกำลังนะคะ แล้วในข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า สอง ยกกำลัง สิบหก ยกกำลัง x เท่ากับ สิบหก ยกกำลัง สอง ยกกำลัง x อย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งแรกที่ควรทำคือพยายามทำฐานให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น สอง ยกกำลัง สิบหก ยกกำลัง x แต่อีกอันหนึ่งเป็น สิบหก ยกกำลัง สอง ยกกำลัง x เราก็สามารถเปลี่ยน สิบหก ให้เป็น สอง ยกกำลัง สี่ ได้นะคะ แล้วข้างนอกก็เหมือนเดิมก็เป็น สอง ยกกำลัง x นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจากสมบัติเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นฐานอยู่ตัวเดียว แล้วก็มีเลขยกชี้กำลังตรงนี้ แล้วก็มีวงเล็บ แล้วก็มีเลขข้างหลังเนี่ยแบบนี้นะคะ a ยกกำลัง m แล้วมีวงเล็บและกำลัง n ข้างนอกเนี่ยสามารถเอา m คูณ n ได้เลย ดังนั้น สอง ยกกำลัง สิบหก ยกกำลัง x อันนี้ก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง สี่ คูณ สอง ยกกำลัง x แบบนี้นะคะ เพราะเอาข้างในกับข้างนอกมาคูณกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อฐานเท่ากันแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตามหลักของสมการเลขยกกำลังเนี่ย ถ้าฐานเท่ากันเป็น a เหมือนกันเนี่ย สามารถจับ m มาเท่ากับ n ได้เลยถูกไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ฐานเท่ากันเป็น สอง เหมือนกันนะคะ ก็สามารถเอาข้างบนคือเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลย ก็เป็น สิบหก ยกกำลัง x ก็จะเท่ากับ สี่ คูณ สอง ยกกำลัง x แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเมื่อได้แบบนี้เราก็จะพบว่าก็ยังมีเลขยกกำลังเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนเดิม ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำต่อไปก็คือทำฐานให้เท่ากันนะคะ เป็นหลักสำคัญเลยนะคะในการแก้สมการเลขยกกำลัง อันนี้สองเป็น สิบหก อยู่เราก็ทำให้เป็นฐาน สอง เป็น สอง ยกกำลัง สี่ แล้วก็ยกกำลัง x นะคะ ส่วน สี่ อันนี้ก็คือ สอง ยกกำลัง สอง คูณกับ สอง ยกกำลัง x นะคะ ทีนี้เราก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะคะ ที่เป็น a ยกกำลัง m แล้วใส่วงเล็บยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง mn นะคะ ดังนั้น สอง ยกกำลัง สี่ แล้วก็มีวงเล็บ x แล้วก็เอาวงเล็บออกนะคะ ได้เป็น สอง ยกกำลัง สี่ x มีค่าเท่ากับ สอง ยกกำลัง สอง คูณ สอง กำลัง x เนี่ย จะเห็นว่าการฐานเหมือนกันคูณกันใช้สมบัตินี้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็สามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เป็น สอง ยกกำลัง x บวก สอง นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพบว่าฐานเท่ากันแล้วนะคะ ฐานในที่นี้เท่ากันก็คือ สอง นั่นเอง นะคะ เมื่อฐานเท่ากันเราก็จับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เหมือนเดิม a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง n เราก็สามารถจับ m มาเท่ากับ n ได้ ดังนั้น สี่ เอ็กซ์ ก็จึงเท่ากับ x บวกสองได้นะคะในที่นี้ แล้วทีนี้เราก็ทำการแก้สมการปกติเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยอยู่ในรูปตัวแปรธรรมดาแล้ว ไม่มีเลขยกกำลังเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ ดังนั้น x ข้างนี้เราก็ย้ายข้างเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับสองนะคะ แล้ว x ก็จะเท่ากับสองส่วนสามนั่นเอง ข้อนี้เราจึงได้ x เท่ากับสองส่วนสาม แต่สิ่งที่โจทย์ถามเขาไม่ได้ถาม x คือเท่าไหร่ เขาถามว่า ยี่สิบเจ็ด ยกกำลัง x มีค่าเท่าใด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดต่อว่า ยี่สิบเจ็ด ยกกำลัง x เนี่ยคือ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสองส่วนสามนั่นเองนะคะ แล้ว ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ไปยกกำลังสองส่วนสามคืออะไรก็ไม่ทราบ เรายังไม่รู้ถูกไหมคะ แต่เรารู้ว่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ยคือสามยกกำลังสาม แล้วถ้ายกกำลังด้วยสองส่วนสามแบบนี้อีกครั้งเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ตัวที่อยู่ในวงเล็บกับนอกวงเล็บเนี่ยที่เป็นเลขชี้กำลังสามารถคูณกันได้ ตามหลักแบบ เอ็ม เอ็น แบบนี้นะคะ ดังนั้นเราจึงสามารถเอาสาม ในวงเล็บเนี่ยคูณกับสองส่วนสามอันนี้ได้นะคะ ก็จะได้สามตัดสามก็เหลือเป็นสามยกกำลังสองนะคะ ก็มีค่าเท่ากับเก้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด ยกกำลัง x ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสองส่วนสามในที่นี้ก็คือเก้านั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ choice ข้อคอควายนะคะ ตอบว่าเก้าค่ะ ข้อนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ยากเลยนะคะ ถ้ารู้ในเรื่องของสมการเลขยกกำลัง รู้ว่าหลักการแก้เนี่ยก็คือต้องทำฐานให้เหมือนกันทั้งสองข้างของสมการ แล้วก็นำเลขชี้กำลังมาจับมาเท่ากัน ซึ่งในที่ข้อนี้เนี่ยเป็นการทำ แก้สมการซ้อนสองชั้นนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการแก้เนี่ยขอบอกว่าก็คือสมบัติของเลขยกกำลังนั่นเอง อย่างที่พูดพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะสามารถนำมาใช้ประยุกต์ได้ตลอด นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็น สมการเลขยกกำลังแก้ขั้นแรกทำฐานให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังเข้ามาใช้ตรงวงเล็บตรงนี้ เมื่อฐานเท่ากันก็เอาเลขชี้กำลังมาเท่ากัน แล้วเมื่อเลขชี้กำลังเท่ากันแบบนี้ก็ยังพบว่าเป็นเลขยกกำลังอยู่ แล้วก็แก้อีกครั้งหนึ่งโดยการทำฐานเลขยกกำลังให้เท่ากันนั่นเอง เป็นสิบหกก็เป็นสองกำลังสี่ได้นะคะ และเป็นสี่ก็คือสองกำลังสองนั่นเอง เสร็จแล้วเราพบว่าสามารถทำให้อยู่รวมในฐานเดียวกันได้ โดยอันนี้ก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังมาคูณ และอันนี้คูณกันอยู่ก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้นะคะ แล้วเมื่อฐานเท่ากันเนี่ยก็ สามารถจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยนะคะ จะตามหลัก ของการแก้สมการเลขยกกำลังที่เราบอกกันไปหลายรอบแล้วนะคะ เมื่อเลขเมื่อนำมาเท่ากันแล้วก็ได้สมการปกติก็สามารถหา x ได้ แล้วก็เอา x ไปแทนตามสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลัง x นะคะ แล้วถ้าเราเจอเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนแบบนี้เนี่ย ขอให้เเดาไว้ก่อนเลยว่า จะต้องมีการตัดกันได้อย่างแน่นอน ในที่นี้ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ตั้งใจให้เป็น สามกำลังสาม เพื่อที่ สาม เนี่ยจะสามารถตัดกับ สองส่วนสาม ได้ตามสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นเลขเศษส่วนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ ต้องคิดไว้เลยว่าเขาต้องการให้เราตัดได้แน่นอนอย่างในข้อนี้นั่นเอง เมื่อ สาม ตัดกับ สองส่วนสาม ได้แล้วเนี่ย ก็เหลือเป็น สามกำลังสอง ก็ตอบ เก้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้แล้วว่าตอบช้อยส์ข้อคอควายนะคะ ตอบว่า เก้า ค่ะ